สวัสดีครับวันนี้นะครับ มีนะครับ FC หลายท่านนะครับ สอบถามมาว่านะครับสุนัขพันธุ์ South American Mastiff เนี่ยครับหรือว่าบัวโบเนี่ย เราสามารถ หาซื้อน้องหมาพันธุ์นี้จากที่ไหนได้บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีคำตอบให้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึงว่าร้านไหนบ้างนะครับ เรามาพูดถึงว่า South American Mastiff หรือบัวโบเนี่ยมันเป็นหมา จากที่ไหนอะไรยังไงนะครับ มีประวัติอะไรยังไงนะครับ ถึงรูปร่างหน้าตาของพวกมันนะครับ อาจจะดูน่ากลัวนะครับ แต่จริงๆแล้วพวกมันนะคือได้รับการกล่าวถึงว่านะครับ เป็นสุนัขที่รักครอบครัวมากสายพันธุ์หนึ่งเลยนะครับ โดยพวกมันนะครับมีความสามารถในการเฝ้ายามสูงนะครับ โดยได้รับยกย่องให้เป็น อันดับ 4 ของโลกเลยทีเดียวนะครับ มีถิ่นกำเนิดที่แอฟริกาใต้นะครับ ในชื่อบัวโบนะครับ มีความหมายว่าหมาฟาร์มนั่นเองนะครับ เพราะพวกมันเนี่ยถูกเพาะเลี้ยงไว้สำหรับการเฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับ หรือเฝ้าสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ ถึงพวกมันจะดูตัวใหญ่ ดูอุ้ยอ้ายนะครับแต่จริงๆแล้วพวกมันมีความคล่องตัวสูงมากนะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ราวๆ70ถึง100 กิโลกรัมนะครับ ตัวผู้เนี่ยอาจจะสูงถึงได้ 31ถึง32 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ เพศเมียก็ อยู่ประมาณ 22ถึง27 นิ้วนะครับ พวกมันเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยเมื่อประมาณปี 1983 นะครับ หลังจากมีชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งนะครับแวนลีบิกนะครับ เดินทางไปยังช่องแคบของแอฟริกันนะครับ และนำหมาพันธุ์บูเรนบิเจอร์นะครับ หมาในตระกูลมาทีฟเนี่ยนะครับ ได้เอาพวกมันเนี่ยไปผสมกับหมาพื้นเมือง ของที่นั่นนะครับทำไมถึงต้องเอาผสมกับหมาพื้นเมืองนะครับ ง่ายๆก็คือ หมาที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมเนี่ย ระบบหายใจหรือว่าภูมิคุ้มกันต่างๆอ่ะ มันจะดีกว่าหมาที่ย้ายข้ามถิ่นไปนั่นเองนะครับเขาเลยการมีการผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ เพื่อให้ได้หมา ที่สามารถทนร้อนทนหนาวทนทุกสภาพอากาศในพื้นที่นั้นๆได้นะครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเอาหมาจากยุโรปนะครับย้ายไปแอฟริกาใต้นะครับ คิดดูนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์นั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงสถานที่ ที่เราจะ ไปซื้อลูกสุนัขนะครับว่ามีที่ไหนบ้างครับ ก็ ที่ผมจะเอามาให้ดูนี้นะครับ ก็มีนะครับ เอเชียปั๊ปปี้นะครับ แล้วก็มีของเอเชียบิ๊กด็อกนะครับ มีของพี่เป้นะครับ พี่เป้ แล้วก็มีของครับ เสี่ยต้อมนะครับ มีของ พี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สุโขทัยก็มีนะครับ แล้วก็ เราสามารถไปค้นหาในกลุ่มก็ได้ครับ ตอนนี้มีคนสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูได้นะครับ ก็จะมีคนมาลงขายนะครับ สุนัขพันธุ์นี้นะครับ เริ่มมีการเลี้ยงแพร่หลายในบ้านเรามากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็รูปร่างมันก็ ผมว่ามันใหญ่โตดีนะครับ หน้าตาคล้ายๆแบนด็อกบ้านเราเนี่ยนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ มีทั้ง บัวโบแท้นะครับ 100% เลยก็มีนะครับ หรือจะเป็นลูกครึ่งนะครับ ผสมระหว่างบัวโบกับแบนด็อกนะครับ ซึ่งแบนด็อกเนี่ยมันก็เป็นลูกครึ่งอยู่แล้วก็คือลูกครึ่งของพิทบูนะครับ ผสมกับหมาพันธุ์มาสติฟนะครับ หรือว่าหมาพันธุ์ใหญ่พันธุ์อื่นๆนะครับ ก็ ส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าผมจะซื้อเนี่ยผมจะซื้อเป็นลูกครึ่งโบโบกับ แบนด็อกนะครับ เพราะว่าผมยังชอบ เขาเรียกอะไร ยังชอบกลิ่นไอในตัวพิทบูอยู่นิดๆนะครับ พิทบูก็คือยังอยู่ในตัวแบนด็อกนะครับ อาจจะไม่เยอะแต่ก็ยังมีอยู่เนาะ อย่างว่า ความแข็งแรงความอะไรเงี้ยมันก็สืบทอดตามสายเลือดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องจบ ลงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมานำเสนอนะครับฟาร์มอื่นๆนะครับ กับสุนัขสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ